คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
Fox Online โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.ISEEYOU นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fox Online นะครับผม โอเค มีเซิร์ฟเดียวนะฮะ โจโฉ login ID นะฮะ ใช้ ID Facebook เลยครับ โอ้โห ต้องใส่ด้วยนะ โอเค ไม่ยากฮะ โอเค ใส่รหัสนะฮะ โอเค ยาวไปหน่อยนะครับผม เข้าเกมครับ โอเค ลุย โอเค กลับมาแล้วนะฮะ ในหน้าต่างเกมนะครับผม เซิร์ฟปกติ เซิร์ฟว่างนะฮะ ทำไม channel มันสลับไปมาวะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดังไปหรือเปล่านะฮะ ดัง น่าจะดังครับ โอเค เราไปเซิร์ฟเวอร์ปกติก็แล้วกัน นะฮะ สำหรับเกมนี้มีกี่อาชีพ มี Guardian นะฮะ โอเค โอ้โห Guardian เป็นอาชีพที่ยังไงครับ มีความคล่องแคล่วในการโจมตีนะฮะ กลับนะฮะ เรามาดู Fox Spirit เป็นตัว support สายเวทหรือสายหมอนี่เองนะครับผม ผมคิดว่านะฮะ เลือกได้เพศเดียวนะฮะ คือเพศหญิงนะฮะ ส่วน Guardian เนี่ย เลือกได้ทั้งเพศชายเพศหญิงนะฮะ Warrior นะฮะ ดาบใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นสายถึกนะฮะ เลือดจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ damage น่าจะค่อนข้างจะเบานะฮะ เหมือนอาชีพอื่นทั่วไปนะฮะ เหมือนเกมอื่นๆทั่วไป Assassin นะฮะ Assassin คือนักฆ่านะฮะ มีความคล่องแคล่วว่องไวสูงในการโจมตีนะครับผม อาชีพนี้ แล้วก็มี Wizard นะฮะ โอเค เป็นจอมเวทสาวแสนสวยนะฮะ เซ็กซี่ เลือกได้เฉพาะเพศ อ๋อ เลือกได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะครับผม ซึ่ง จะมีความโจมตีค่อนข้างแรงในเรื่องของธาตุต่างๆนะฮะ ดินน้ำลมไฟเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนพลังกายนะฮะ จะเปราะบางเป็นพิเศษนะครับผม สำหรับอาชีพนี้ ส่วนผมจะมาเล่นอาชีพอะไร น่าจะเป็น Guardian หรือ Warrior ดีวะ ผมดูแล้วนะ น่าเล่นทั้งหมดเลยครับ อย่าเลือกนานนะฮะ เรามาดู Guardian ดีกว่า Guardian นะครับผม เราจะมาดู อ๋อ Guardian เลือกเพศหญิงไม่ได้อะ เลือกได้แต่เพศชายนะ ก็ขอโทษโปรดอภัยด้วยนะฮะ เราก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยฮะ ทำไมมัน โอเค เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ เราก็ตั้งชื่อตัวละครนะฮะ หวังว่าจะไม่มีคนมาซ้ำผมนะฮะ I see you โอ้โห มันซูมเข้าไปนี่ว่ะ คือสามารถเลือกทรงผมได้นะ หมุนหมุนหมุน ทรงผมนะ เซอร์เซอร์แบบนี้นะ color สีเลือกสีได้มีกี่สี 8 9 10 10 สีนะ สีขาวดีกว่านะ สีนี้นะ ขาวเลยครับ ใบหน้านะ มีแบบ ไอเชี่ย อันนี้เลย แล้วตรงส่วนนี้คือชุดนะ แม่งชุดมึง โอ้ ขาสั้นดีกว่า color สีผิว สีชุดนะ สีชุด สีชุด โปรดอภัยครับ ไม่มีสีฟ้าเวลาหิวเลย สีขาวไปหมดก็แล้วกัน เอาเป็นว่าสร้างตัวละครครับ โอเค ผมยังไม่รู้นะว่ารูปแบบเกมมันจะเป็นยังไงนะฮะ ว่ามีการเล่นยังไง ใช้ skill ยังไงนะฮะ ผมก็มาร่วมดวลเลยกับผมนะฮะ เขตปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแน่ใช่ไหม คิดไม่ถึงว่าท่านจะกล้ามาขนาดนี้ อะไรวะ หมายความว่าเจ้าไม่กลัว แต่ถูกชายชราที่บลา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 โอ้โห มีกี่อาชีพ อ๋อ มีทุกอาชีพเลยฮะ สามารถกด ESC เพื่อข้ามได้ ไม่ข้ามนะฮะผม เราจะมาดูกันทั้งหมดว่าอาชีพแต่ละตัวเนี่ย มันจะหล่อเท่ระเบิดขนาดไหนนะฮะผม ไม่ทราบเรียกพวกเรามาประชุมด้วยเรื่องอันใดเหรอนะฮะผมขออ่านละลัดไปก็แล้วกัน นี่ราชวงศ์เผ่าจิ้งจอกกองทัพพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเราจึงต้องนำหน้าพวกนั้น โอเคครับ คือจะปราบเอานี่จอมเวท นำหน้าพวกนั้นแม้เราจะเตรียมการมาหลายปีแต่เรายัง อะไรวะรวบรวมกองทัพได้มากมาย เรายังและโอ้โหนี่คือเสือ มันแปลว่าอะไรวะ เติบโตมาก่อนเนี่ยช่างแม่งเถอะโหมึงจะประชุมอะไรกันนานนักหนานะครับผม เรากำลังจะ แบบเริ่มกระบวนการเล่นเลยนะฮะ เมื่อกี้ก็จบขั้นตอนการสร้างตัวละครไปแล้วโอ้โห นี่คือ Warrior นะฮะ Warrior สาวแสนสวยเซ็กซี่นมใหญ่นะฮะ อ้าว นี่ Guardian หรือเปล่า Guardian หรือ Warrior วะเนี่ย โอเคเกมนี้กูตั้งค่าไม่ได้เลยนะเสียงโคตรดังไอ้เหี้ย โกฟอก ลงมือเอง ศึกแรกคงต้องให้โกฟอกตัวไหนคือโกฟอก เอาเหี้ยตัวอะไรเนี่ย เอาแม่งถือฟานมาเลยเหี้ยเอ้ย ซินโช อะไรวะเหี้ยเอ้ย ว่าข้าคือราชินี เอาละ อะไรเนี่ยจิ้งจอกใช่ไหมเนี่ยนี่คือเผ่าจิ้งจอกนะ ข้าจะบอกราชินีไงเล่า บอกทำไมครับ เขาจะทำอะไรกันเนี่ย อ้าว ICU อยู่นี่นี่เอง นะ แม่งชุดกูกันหลงกงเลยนะเราควรจะทำยังไงดีครับ ไม่ว่ายังไงพวกเราก็เอาข่าวนี้ไปบอกพวกเขา แต่เป้าหมายของเราใหญ่ไปเกรงว่าจะนี่บลาบลาบลาเพ่งเล็งนะฮะจะโดนเพ่งเล็งอะไรประมาณนั้น ทหารท่านให้ข้าไปเถอะ เรียนรู้อะไรบลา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  เรื่องนี้ข้าต้องปรึกษา ไอ้สองคนนี้ก่อนนะแม่งเฮียภาษาอังกฤษอีก เสียก่อนนะ โอเค ไม่กี่วันภายหลัง เฮียนี่แปลแล้วใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็มาอยู่นะฮะเจอผู้เล่นมากมายหลายคนนะผม กด skill 1ไม่ได้นะฮะไม่ได้ใส่อาวุธ item นะกด item ไม่ใช่ item นะ กดตัว B นะฮะ B คือกระเป๋าไม่มีอะไรเลยฮะ โอเคเอาเป็นว่าผมขอตั้งค่าในเรื่องของเสียงแป๊บหนึ่ง ระบบนะฮะ รู้สึกดูดียิ่งขึ้นเมื่อปรับเสียงลงนะ เราจะไม่ประยุกต์ใช้นะโอเค WSAD ดึงดาบตัว Z V นั่งสมาธิขี่ตัว S โอ้ย โอ้โห ไปตรวจสอบ นี่คือทำอะไรวะ แล้วให้ผมไปไหนครับเนี่ย ท่านจะให้ผมไปไหนเนี่ย เอา แล้วมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เอาเป็นว่าสำหรับการสร้างตัวละครและก็ การจะเข้าเริ่มเล่นเราก็คงจบ ไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่กับผม TheMr.ISEEYOU นะฮะ part ต่อไปก็แล้วกัน
ดูคลิปจบอย่าลืมกด Like หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม